แฟชั่นสาวตาโตกำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่นชาวเอเชีย อย่างสาวๆบ้านเราก็ฮิตไม่แพ้กัน กับการใส่คอนแทคเลนส์ตาโต หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อ บิ๊กอาย
การใส่คอนแทคเลนส์ บิ๊กอาย เนี่ยก็เหมือนการใส่คอนแทคเลนส์ชนิดนิ่มทั่วๆไปเลยนะคะ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือการเลือกตั้งแต่ชนิดของคอนแทคเลนส์ที่จะนำมาใส่ ก็คือควรจะเลือกชนิดที่มีคุณภาพได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยานะคะ ควรจะเลือกแบบที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง ตั้งแต่วัสดุความปลอดภัยในความสะอาดนะคะ แล้วก็ลักษณะของการใช้ คอนแทคเลนส์พวกนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นคอนแทคเลนส์ที่ใช้เพื่อใช้ในการปรับปรุงบุคลิกภาพหรือว่าความสวยงามนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการดูแลรักษาคอนแทคเลนส์ทั้งที่อยู่บนตาและทั้งที่เก็บเอาไว้นะคะ การล้างชะล้างสิ่งสกปรกออกจากคอนแทคเลนส์แล้วก็การใส่เข้าไปในน้ำยาฆ่าเชื้อ ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมีน้ำยาสำคัญสำคัญอยู่หลายๆยี่ห้อเลย ที่สามารถรวบขั้นตอนต่างๆเนี่ยไว้ในขั้นตอนเดียวโดยที่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการถูล้างคอนแทคเลนส์โดยที่ถูไว้กับฝ่ามือให้คอนแทคเลนส์ทั้งสองหน้าเนี่ยได้รับการขัดออกไป การทำเช่นนี้นะคะ จะสามารถกำจัดเชื้อโรคออกไปได้ถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
ปัจจุบันการใส่บิ๊กอายกำลังเป็นค่านิยมที่สาวๆมองข้ามถึงความปลอดภัย ฉะนั้นวิธีการเลือกคอนแทคเลนส์และการดูแลรักษายามสวมใส่ นับว่าสำคัญไม่ใช่น้อยนะครับ
ปัญหาของคอนแทคเลนส์ บิ๊กอาย ก็เหมือนปัญหาของคอนแทคเลนส์ทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีทั้งชนิดแข็งชนิดนิ่มก็เกิดปัญหาได้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากใส่คอนแทคเลนส์แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลายปัญหา ทั้งปัญหาที่เกิดกับเยื่อบุตาขาว และปัญหาที่เกิดจากกระจกตา ส่วนใหญ่เนี่ยอาการทั่วๆไปที่คนไข้จะมาพบหมอเนี่ยก็มีตั้งแต่อาการตาแดงนะคะ มีขี้ตาออกมาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะเป็นเมือกใสๆหรือเป็นลักษณะขุ่นขาว หรือว่าเป็นลักษณะสีเหลืองก็ตาม หรือการที่มีการมองเห็นที่แย่ลงนะคะ มัวลง มีน้ำตาไหล แพ้แสงได้ง่าย หรือว่าอาจจะสังเกตเห็นจุดขาวๆที่บริเวณตาดำค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าต้องเลือกตั้งแต่คุณภาพที่ดีนะคะ ถ้าใส่แล้วมีปัญหาอะไรก็ควรจะรีบถอดออก หรือพบจักษุแพทย์ การใส่ บิ๊กอาย เนี่ย นอกจากสร้างเสริมบุคลิกภาพแล้วเนี่ยหมอไม่ได้คิดว่าจะมีประโยชน์ทางด้านอื่น ถึงแม้ปัจจุบันจะมีการทำคอนแทคเลนส์ บิ๊กอาย ให้มีค่าสายตาต่างๆก็ตาม แต่ว่าคอนแทคเลนส์ บิ๊กอาย เนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียเหมือนกับคอนแทคเลนส์แบบนิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะใช้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ